สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox ตัวแว่นตา RayBan นะครับผมเพิ่งได้มาวันนี้จะเป็นรุ่น FOLDING WAYFARER นะครับ มาลองดูกัน สำหรับตัวที่ผมสั่งมาจะเป็น ตัว กรอบดำเงา นะครับ นี่ unbox มาก็จะมี เป็นกล่องใส่แว่น ตรงเนี้ยเขามีสีดำกับสีน้ำตาลนะครับผมมันจะคละๆกัน เราลองแจ้งทางร้านได้ว่า สามารถเลือกสีได้ไหม เพราะร้านเขาต้องแบบ แกะกล่องออกมาเพื่อดูว่าดู fitting ขาแว่นด้วยนะครับ เราแจ้งร้านเขาได้ มาดูของข้างในกล่องก่อนดีกว่า อันนี้จะเป็นตัวน่าจะเป็นใบรับประกันนะครับผม ใช่ ใบรับประกันสินค้าและใบรับรองสินค้า ปัจจุบัน RayBan จะเป็นของบริษัท Luxottica แล้วนะครับ ผลิตที่ประเทศอิตาลี เดี๋ยวผมลองด้านนี้ไม่มีอะไร ตัวนี้เป็นใบรับรองสินค้านะครับ ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม ไม่กี่วันนี้เอง ที่เป็นราคาสินค้านะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็มีอะไรอีกในกล่อง จะเป็นตัว เขาเรียกอะไร อ๋อ เป็นผ้าเช็ดแว่น แล้วก็เป็นพวก เอกสารต่างๆเนาะผมแกะเลยก็ได้ ยังไงก็กะซื้อมาใช้งานอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นตัว คู่มือ ยาวมาก เป็นภาษาอังกฤษ มีภาษาไทยไหมเนาะ โอเค ไม่เป็นไร มาดูตัวพระเอกของเราดีกว่าครับ นี่ตัวกล่องก็จะเป็น สี่เหลี่ยมเนาะ เล็กๆ เปิดปิดด้วยแม่เหล็กนะครับ ข้างในก็จะเป็นกำมะหยี่สีน้ำตาล ไม่ใช่หนังแท้นะ เป็นหนัง PU ปึ๊บมาดูตัวแว่นกัน นี่เป็นแว่นพับได้ เลนส์ถ้าเป็นเลนส์ G15 ถ้าผมจำไม่ผิด เปิดหนึ่งครั้ง อันนี้ เขาจะมีตัวซีลพลาสติกคุมตรงขาแว่นมาให้ โอเค ผมแกะเลย ปึ๊บ นี่ครับ วิธีการเปิดนะครับผมถ้ามันปิดอยู่อย่างเงี้ย ตอนแรกเนี่ย อย่างนี้ใช่ไหม เราต้องเปิด ก็คือครั้งแรกก็คือ กางตัวตรงกลางออกก่อนนี่ให้มันติดกันอย่างนี้ สังเกตตรงนี้จะมีโลโก้ RayBan อยู่ครับ เห็นชัดไหมโอเค เราก็ต้องกางขาแว่นออกมาหนึ่งครั้งก่อน อึ๊บ แล้วก็กางอีกครั้งหนึ่ง อึ๊บโอเค ก็จะเรียบร้อย สามารถสวมใส่ได้ อ๋อลืมแจ้งตัวเลนนะครับผมเขาจะมี 2 ขนาดจะเป็นขนาด 50 แล้วก็ 54 ของผมจะเป็นไซส์ 54 นะครับ ยังไงลองกะตามรูปหน้าตัวเองดู มาดู รอบๆกันดีกว่า จะเป็นตัวขาแว่นนะครับ มีโลโก้ Ray-Ban อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเอ่ย กล้องโฟกัสไหม แล้วก็จะมีตัว สัญลักษณ์ Ray-Ban ตรงนี้ แล้วก็ บริเวณตรงนี้จุดหนึ่ง ฝั่ง นี้ก็จะเป็นตัว RayBan Made in Italy นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ตัวรหัส RB4105 รุ่น FOLDING WAYFARER นะครับ อย่างนี้ เวลาวางก็ ประมาณนี้เลย วางคู่กับกล่อง ลองดูจากด้านบน โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ทรงดูคลาสสิกเนาะ ขอบคุณครับ